ดูอาตมาสิ มีหน้ากาก หน้ากากเขาบอกว่ามันกรอง มลพิษโดยเฉพาะโควิด ตอนนี้กำลังแพร่ไปทั่วโลกที่ไหนที่ไหนก็มี เมื่อมีแล้วคนก็ตระหนกตระหนกตกใจโอ้อันตรายจะมาถึงตัวแล้ว ทางการเขาก็เลยสั่งมาบอกว่าให้ทุกคนใส่หน้ากาก มันเป็นการป้องกันชนิดหนึ่งถ้าเราไม่ป้องกัน ถ้าเราติดแล้วมันก็จะทำให้ตัวเองเดือดร้อน ถ้าเดือดร้อนก็จะไม่ใช่เดือดร้อนคนเดียวติดครอบครัวสามีภรรยาติดลูกคนในครอบครัวก็จะเป็นโควิดหมด ถ้าคนในครอบครัวออกไปคนหนึ่งก็ไปติดคนหนึ่งก็ลามไปทั่วประเทศเท่ากับสร้างบาปให้แก่ตัวเองและคนอื่นด้วย เพราะนั้นเราไม่อยากสร้างบาปเราก็พยายามป้องกันตัวเองให้ดีซะ เมื่อเราป้องกันตัวเองดีแล้วเราไม่เป็นโควิด พี่น้องญาติมิตรสามีภรรยาก็ไม่เป็นทุกคนก็มีความสุขแต่ถ้าเป็นเมื่อไหร่ ตอนนี้โรงพยาบาลจะมีแต่โควิดคนเป็นโควิดโอ้เศรษฐกิจก็จะทรุดลงไปเดือดร้อนกันหมดเลย ถ้าไม่อยากจะให้ตัวเองเดือดร้อนป้องกันไว้ใส่แมส ใส่แมสพระอาจารย์ยังใส่แมสเลยดูดีไหมน่ะดูดีนะ ใส่แมสเถอะดูดีทั้งกายดูดีทั้งใจแต่แมสใจคืออะไรพุทโธ พุทโธก็ต้องป้องกันไว้เพราะโควิดใจก็รุนแรงเหมือนกัน บุหงุดหงิดเอ้ยอิจฉาก็ยัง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 อย่างนี้นะอิจฉาคนอื่นเขาเห็นเขาได้ดีเลยแหมแหมแหมอยู่นั่นนั่นแหละโควิดใจกำลังระบาดหนัก สามีก็ไม่ดีใจภรรยาก็ไม่ดีใจลูกก็ไม่ดีใจเป็นโควิดติดกันทั้งบ้านโอ้โหอีเที่ยวนี้บ้านแตกเพราะโควิดใจมันรุนแรง เพราะนั้นอย่าให้มันติดคนอื่นเลยแก้ไขด้วยติดพุทโธไว้พุทโธพุทโธพุทโธนี่หน้ากากใจหน้ากากใจมีมากเท่าไหร่ใจก็จะใส ใจก็จะตื่นใจใสเป็นบุญใจขุ่นเป็นบาปหรือว่าจิตใสเป็นบุญจิตขุ่นเป็นบาปเพราะฉะนั้นปิดหน้ากากใจไว้โควิดใจจะไม่เกิดขึ้นปิดหน้ากากกายคือปิดจมูกกับปากของเราให้ดีมันก็ไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดนินทามันจะเป็นการปิดโควิดกายดีที่สุดหน้ากากนี่สำคัญนะปิดให้มิดอย่างเงี้ยปิดมิด ถ้าปิดมิดแล้วโควิดกายก็ไม่เกิดขึ้นโควิดใจก็ไม่เกิดขึ้น happy ending